ไปเลย
เย้
เย้ขอเสียงหน่อยครับผม
ขอเสียงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับผม
พลอยชมพูค่ะ
มิวครับผม วันนี้มิวพลอยชมพูก็มาไลฟ์ชวนชวนเพื่อนเข้ามาก่อนดีกว่า
ค่ะ
มิวยังไม่มีคนเลยรอรอ
รอรอรอเข้ามาก่อนรอเข้ามาก่อน
มาแล้ว
เย้สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาร้องเพลงกันนะคะ
มาแล้วมากี่คนแล้ว สวัสดีครับ ครับผม ไม่คุณร้องคนเดียวผมเล่นกีตาร์
ใช่ อันนี้เล่นกีตาร์ให้
ครับผม นั่นแหละ ก็
ร้องเพลงสดเป็นอะคูสติก
อะคูสติกฟินฟินกันไปนะ
อืม
สบายสบายชิลๆครับผม
ชิวๆ ใช่
สองร้อยจะสามร้อยคนแล้ว
จะสามร้อยคนแล้ว เยอะจังเลย
สามร้อยห้าสิบคนแล้ว
สามร้อยสิบคนแล้ว
ว้าว สัก
ผู้ผู้ประกาศข่าวไปเนี่ยครับคนข้างหลังเนี่ย
ห้า ห้าร้อยคนแล้ว
ห้าคนแล้วนะ
ว้าว
เร็วมาก
เยอะมาก
พันไหมจะพันไหม พันไหมพันไหม
หาถึงพันก่อน
อ่ะพันเริ่มเล่นเลยพันเริ่มเล่นเลย
อืม อ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างคะซิงเกิล
ซิงเกิลผมก็ไปได้เรื่อยๆครับผมดีครับ แล้วคุณพลอยเป็นไงบ้างครับ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าเพิ่งได้รับรางวัลมานะครับผม
ก็ดีค่ะ ใช่
รางวัลอะไรครับ
รางวัลนักร้องแห่งปีของดาราเดลี่
อืมไปโชว์มาด้วย
ใช่ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งเอ่อเพลงปิวก็ได้รางวัลนี้ไป ซึ่งวันนี้ก็จะร้องด้วยลอง
ร้องเพลงปิวให้
อ่า
ลอง
ฟังแล้วบอกได้ไหมว่ากี่วิวแล้วหรือยังบอกไม่ได้
ใช่ อันนี้ยังไม่บอกดีกว่า
ยังไม่บอกดีกว่า
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเล่นเกมตอนท้าย
อ่ะอ่ะเราไม่บอกทำไมจะมีเล่นเกมเนี่ย
เอ้า ก็เขาจะได้เตรียมตัวไง
อ๋อเขาได้เตรียมตัวนะครับผมเพราะฉะนั้น
ใช่ถึงถึงจะไม่อยากฟังเพลงแต่อย่างน้อยก็รอเล่นเกม
เรา งั้นแปลว่าอะไรงั้นแปลว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยห้ามออกไป
ใช่ใช่ใช่
นะครับผมก็
ตอนนี้กี่คนแล้ว
วันนี้หกร้อย
หกร้อยหกร้อย
หกร้อย เนี่ย
อืมจะร้อยพันไหม
จะพันไหมเนี่ย
จะพันไหมจะพันไหม
ถ้าไม่พันก็สักแปดร้อยคนแล้วกัน
เออ
ถ้าถ้าถ้าไม่พันก็ขายไง
อืม
พันกับไม่เป็นไร
อืม
หนึ่ง ตึงป๊อก
อ่าโอเค
อันนี้คนข้างนอกพยายามขำแล้วได้แค่นี้จริง
วันนี้วันนี้มีคนมาดูเราเยอะมากเลยนะหมายถึงว่า
เออมีแฟนๆจากจีนด้วย
แฟนจีนด้วย
ๆว้าว
ฮัล 你好
你好
我叫มิว
อืม
我叫亚宁
เจยานี
อืม
我爱你
你你爱我吗
อืมมีคนพิมพ์มาแล้วว่ามีมุกแป๊กมากโอเคร้องเลย
โอเคครับมาเริ่มกันเลยครับเขาเรียกว่าเลยมันคือมันเงียบแล้วเกินไปแล้วผมไม่รอถึงพันแล้วผมเริ่มเลยแล้วกัน
แอร์เงียบเลยอะ ไม่ เมื่อกี้พอเล่นมุกปุ๊บแอร์ดับเลย
เออเออจริงด้วยว่ะ
มาเรามาร้องเพลงแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
ขอใจกรี๊ดนิดนึงครับผม
เพลงแรกเพลงอะไรคะ
อ่ะพูดพูดไปก่อนเดี๋ยวผมคือเคยดูคอนเสิร์ตป่ะคอนเสิร์ตมันจะแบบเล่นคอคอแล้วก็นักร้องพูดไปก่อนพูดพูดพูดได้นะ
เพลงนี้ก็สำหรับคนที่กำลังแอบชอบใครสักคนหนึ่งค่ะนะคะ ก็มองเขาอยู่ไกลๆห่างๆก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่แอบชอบ
อ่าอ่าครับอุ้ยอุ้ยโทษครับเมื่อกี้ผมเหยียบนะครับมา
โอเคเมื่อกี้ลืมไปลืมไป
เมื่อกี้ลืมไปครับผมคัดเอาใหม่นะฮะ
ได้เพียงแต่ยืนอยู่ไกลๆได้เพียงแต่มองจากในเงา เฝ้าดูเรื่องราวผู้คนล้อมรอบตัวเธอ ไม่เคยมีฉันอยู่ในนั้น และคงไม่มีวันนั้นเลย ฉันทำได้เพียงในความฝันปลอบใจในค่ำคืน No แค่เฝ้ามองแค่ชื่นใจ แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไปเพื่อเธอรับรู้ เพื่อเธอจะมองมา สักครั้งหนึ่ง อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเปล่งได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินคำในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ หนึ่งคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอแล้วก็คงสลายไปรอบสุดท้ายแล้วขอเสียงหน่อยค่ะ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ โอ้ และอยากให้เธอได้ยิน ว่าฉันรักเธอฉันรักเธอ โอ้ หนึ่งคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอแล้วก็คงอยู่ภายในใจ เป็นหมื่นล้านคำ ได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธอ
โอ้โห ครับผมจบไปหนึ่งเพลงแล้วเพลงปลิวนะครับผมผมนี่ปลิวเลยนะครับอยู่ใกล้เขาแล้วผมเขิน
อืม
โอ้
ครับ
อื
ย
ม
ก็ไม่มีใครกรี๊ดอีกแล้วตามเคยนะครับผม
ก็ แอบอยู่กว่าเดิม
อ่ะพูดพูดพูดถึงเพลงปลิวกันหน่อยดีกว่าเพลงปลิวเนี่ยเป็นไงบ้าง
อืม ก็อย่างที่บอกบอกไปเมื่อประมาณห้าอาทิตย์ที่แล้วมันก็ได้
เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้อ่าครับ
ใช่ได้รางวัลจากดาราเดลี่ไปดีใจมาก
เป็นนักร้องหญิงแห่งปี
เป็นรางรางวัลใช่เป็นรางวัลแรกที่ได้จากเพลงปลิวด้วย
อืมครับเป็นรางวัลแรกที่ได้จากดาราเดลี่ด้วยปะ
จริงๆน่าจะใช่นะ
ครับ
อื ก็จริงๆมีเพลงที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเตรียมมาด้วย
อืม
เป็นเพลงที่เพิ่งซ้อมกันเมื่อโยกๆเลย
เมื่อกี้นี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามิวเชื่อพอทำได้ครับผม
ก็ ก็ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับ
อาจจะไม่ได้เป๊ะมากแต่ก็
ลองดูแล้วกันจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้เนี่ย
อืม
ไม่ใช่เพลงของเรา เป็นเพลงของพี่ฮิวโก้
ใช่
อ่า แล้วก็มีสาวๆในค่ายเราเนี่ย
ไป
ทำไปร้องมาแล้วด้วย
ใช่ไปรีเมคมาอีกทีนึงซึ่งเราก็จะ
อ่า รีเมคอีกทีอ้าว
cover อีกที <laughs> cover ของ cover
ครับ มาลองร้องกันเลยไหม
ได้เพลงนี้ชื่อว่าเพลงความลับในใจ ฉันเข้าใจเธออยู่ ฉันเข้าใจเธอดี เพราะรู้ว่าภายในใจเธอนี้นั้นมีเจ้าของ ใจเขาก็มีเธอ ใจเธอก็มีแต่เขา ใจฉันก็เลยต้องเศร้าปวดร้าวจนฉันต้องถอยไป มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร สมมติว่าเธอเลิก สมมติว่าเธอลา สมมติว่าน้ำตาเธอนองจากคนนั้นของเธอ ยังหวังรอเธออยู่ จะเฝ้ารอเรื่อยไป ก็แล้วแต่ว่าใจของเธอจะมีฉันหรือเปล่า มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้
ได้
มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะบอกเธอได้อย่างไร ได้อยู่
มันยังไม่จบห้องแป๊บนึงขออีกนิดนึง เออ
โอเค
ครับผม ก็ถือว่ารอดรอดรอดอยู่นะรอดอยู่นะ
ได้ ได้อยู่ ได้อยู่
อ่ะ เพลงที่สองละอีกสักเพลงดีกว่า
อืม ได้สักเพลงหนึ่ง
เพลงอะไรพลอยพลอยพลอยเตรียมเพลงอะไรมา
จริงๆเพลงนี้เคยร้องกับพี่กัปตันไปแล้วแต่ว่ายังยังไม่เคยร้องด้วยกันเนาะก็ใครที่
อืม ยังไม่เคยร้องด้วยกันพี่กัปตันยูปินป่ะพี่กัปตันยูปินหล่อมากครับคุณคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ใช่
อืมอืม
อืมก็ <laughs> เมื่อกี้จะพูดอะไรลืมแล้ว
ไม่เคยเราไม่เคยร้องด้วยกันอ่า
อ๋อใคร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 ที่ติดตามช่อง YouTube ก็น่าจะได้เห็นกันแล้วก็
ครับ
ก็ลองดูเนาะ
ลองดูแล้วกัน
เพลงไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ
อ่า
แล้วแล้วเธอรู้จักฉันไหม
ไม่อยากรู้จัก
ก็เจ็บก็เจ็บอยู่นะ มา เข้าเลย
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ โดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน หากฉันจะหลับตาลงสักครั้งแล้วพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์หากความรักกันในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ ทบทวนเรื่องราวต่างๆทุกๆครั้งที่ฉันตื่นนอน บทกวีไม่มีความหมายฉันงมงายสวดมนต์ขอพร หากจะมีโอกาสอีกหนจะร่ายมนต์กับสายน้ำจันทร์ เพื่อฉันจะหลับตาลงสักครั้งและพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์หากความรักเกินในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกันปฏิทินไม่บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำ ลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
ก่อนที่ฉันจะปล่อย
ปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ ชอบไหมคะทุกคน
ขอบคุณครับผม <laughs> ชอบอยู่แล้วฮะ
เกลียด
ครับผมก็พลอยฝากจัดไปเลยครับผมตรงนี้
ค่ะก็จริงๆตอนนี้เข้าสู่ช่วงที่ทุกคนจะสามารถเอ่อถามคำถามได้คนละหนึ่งข้อนะคะ
ถามคำถามเข้ามาได้ครับผม
จริงๆมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่เลย
กี่ข้อก็ได้เอางี้ได้กี่ข้อก็ได้ผมเปลี่ยนอ่ากี่ข้อเดี๋ยวเราคัดเลือกมาครับผม
อืมแล้วเดี๋ยวเราจะคัดเลือกตอบ
อืม
ถามเลยครับถามเลย
ถามอะไรก็ได้แปลกๆก็ได้ถามเลย
แปลกๆก็ได้ถามมาเลยครับ
แบบว่าอย่างเช่นชอบกินอะไรหรืออะไรอย่างนี้แบบว่าชอบสีอะไร
ครับผม ชอบสีอะไรชอบกินอะไร
อืม อืม
อะไรก็ได้ครับ
ได้หมด
มีคนชมน่ารักน่ารักน่ารัก
ได้หมดถ้าสดชื่น
เกลียด
แหวนจัดเลยเมื่อกี้
มีคนถามว่าถามแล้วแต่จะตอบหรือเปล่า
ได้หมดถ้าสดชื่น
ครับถามมาก่อนเดี๋ยวพี่ๆเขาจะเลือกให้อีกที
พี่มิวชอบกินอะไรคะ
มิวชอบกิน
ได้หมด
จริงกินได้หมดทุกอย่างเลยครับผมทุกวันเลยอ้วนอย่างเงี้ย ครับผม
<laughs>
พอดีผมไม่ชอบผู้หญิงนะ
ชอบผู้ชาย
เฮ้
เอ้ย
อ อ่ามี ตอนนี้พี่พลอยชอบฟังเพลงอะไรคะ
ชอบฟังเพลงฮิปฮอปแรป Yo man
ชอบเหมือน
โอ้
yo
กัน
เอออ่
อ่า
มาพลอยสักท่อนท่อน
า
yeah อ่าฮะ yo
เอาก็เข้า
ได้แค่นั้นได้แค่นั้นแหละได้แค่นั้นแหละได้แค่นั้นจริงๆไม่สามารถด้นสดได้
ไม่สามารถ
เออพี่มิวชอบผู้หญิงแบบไหน
เอาอีกแก ผม
ไม่ได้ชอบผู้หญิงชอบผู้ชาย
ชอบผู้ชา
เออ
ยชอบชอบคนดีครับชอบคนดีครับ
ทั้งสองคนมีแฟนยังคะ
ฮะอะไรนะ
ทั้งสองคนมีแฟนยังคะ
ไม่มีค่ะไม่เคยมี
ผมมีผมมีสามตัวที่บ้านครับ
อ๋อหมุนหันแบบ
มิซูบิชิ
อืม
อะไรหลายหลาย
เบอร์บางทีก็แบบร้อนมากก็เบอร์สามอะไรอย่างงี้
เบอร์สามใช่ครับผมมันพัดลม
อืม
เออครับ
อืมคิดไม่
ครับคำคำ
อ๋อคิดไม่ถึงเลยเนี่ย
คำถามต่อไปเลย ไปเลยครับ
ทำไมพี่มิวใส่กางเกงขาดมาคะ
คือผมเมื่อเช้าเมื่อเช้าเมื่อไม่ใช่ครับคือมันหนักกว่านั้นคือเมื่อเช้าผมนั่งมอไซค์มาครับผมแล้วมอไซค์ล้มครับกางเกงเลยขาดใช่ครับ
ความจน
อืมอืมทำไม
ต้องหัวทิ่มด้วยปะ
ทำไมพี่พลอยสวย
ไปทุกวัน
โอ้โหเกลียด
ขอโทษค่ะ
พี่ทั้งสองคนชอบสีอะไรคะ
เอาชอบสีอะไรไม่ชอบสีฟ้า
ไม่ชอบอ๋อชอบ
ชอบสีฟ้า